สวัสดีค่ะ พี่หนึ่งอีกแล้วนะคะเนาะพี่หนึ่งก็รับจดทะเบียนสมรสระหว่างพม่าไทยกัมพูชาคนจีนและชาวต่างชาตินั่นเองเนาะ รวมถึงพี่หนึ่งก็รับดำเนินการทำใบรับรองโสดทุกสัญชาตินั่นเองเนาะ ไม่ว่าน้องๆคนไหนสนใจอยากจดทะเบียนสมรสอยากทำใบรับรองโสดหรืออยากเปลี่ยนวีซ่านอนโออยากทำทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองก็สามารถ จิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ TikTok พี่หนึ่งเข้ามาได้นะคะน้องๆทุกคนเนาะวันนี้พี่หนึ่งก็มีนัดลูกค้าจดทะเบียนสมรสเนาะ7คู่นะคะมีทั้งไทยกัมพูชาแล้วก็ไทยกับเมียนมาเนาะณที่ นี้เลยนะคะเนาะสำนักงานเขตแห่งนี้เลยนะคะน้องๆทุกคนสนใจอยากมาดูหน้างานหรือว่าสนใจอยากเจอตัวพี่หนึ่งอยากมาดูหน้างานว่าทำได้จริงหรือเปล่านานแค่ไหนหรือว่าหน้าตาเป็นแบบไหนต้องใช้เอกสารยังไงบ้างสามารถกิ้งกล่องหาพี่หนึ่งได้นะคะเนาะเอกสารก็เต็มไม้เต็มมือเลยเพราะว่าลูกค้า หลายคู่มากๆเนาะวันนี้พี่หนึ่งก็นัดจดหลายคู่เนาะ น้องๆที่นัดดูหน้างานก็มาได้เลยเนาะพี่หนึ่งก็ส่ง location ให้เนาะหลายคนหลายคู่เนาะเดี๋ยวเจอกันที่นี้นะคะน้องๆทุกคนเนาะพี่หนึ่งก็ส่ง location ให้แล้วเนาะ น้องๆคนไหนยังสนใจอยากดูหน้างานก็สามารถติดต่อพี่หนึ่งเข้ามาได้นะ นี่เลยนะคะเนาะ พี่หนึ่งมาถึงแล้วนะคะตอนนี้น้องๆที่นัดพี่หนึ่งดูหน้างานก็เข้ามาได้เลยเนาะ พี่หนึ่งจดทะเบียนสมรสระหว่างไทยพม่ากัมพูชาคนจีนและชาวต่างชาตินะคะ น้องๆคนไหนสนใจก็สามารถจะจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ TikTok เข้ามาสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เราก็จะเจอกันณที่นี้นะในวันจดทะเบียนสมรสทุกๆคู่นะคะก็เจอกันตรงนี้เลย ขอบคุณนะคะพี่หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้เจอกัน หลังการจดทะเบียนสมรสเสร็จ สมบูรณ์แล้วพี่หนึ่งจะมาอัปเดตให้เนาะบ๊ายบายค่ะ